สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนคร Channel จ้ะสิมาตำบักทั่วค่ะมื้อนี้ ตำบักทั่วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะตำบักทั่ว บักทั่วตัดหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตำเลยค่ะ พริกค่ะพี่น้องเทจวกลงไปเลย บักถั่วเต็มครกเลยค่ะพี่น้องค่ะ บักถั่วก่อนค่ะ โอ้ยเหงื่อออกขางใส่ ตามแล้วแล้วกัน เดี๋ยวเทศ มักไผ่มักมันเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อยค่ะมะเขือเทศ ค่ะ มะกอกลงค่ะพี่น้องมะกอก มะกอกใส่ไปเลยค่ะ ใส่ส่องพิษไว้มาเลยอันนั้น ใส่มะกอกใส่ส่องพิษเอาไปกินดุนนะคะพี่น้องใส่สามหมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มะนาวนะคะ มักไผ่มักมันมาดามสุ่ยมักใส่ มะขามเปียกน้ำค่ะ ใส่ของแสบค่ะใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายเนาะค่ะเนาะ มาดามใส่ใส่ใส่หน่อยนึง มาดามสุ่ยซี่หยอดนี่ใส่จังหน่อยค่ะ น้ำตาลค่ะนิดเดียวค่ะพี่น้องค่ะนิดเดียวค่ะเพราะมันนัวๆ ค่ะบ่ได้ก็ขึ้นนี่พี่น้องค่ะ เมื่อนี้ใส่ปลาแดกดิบค่ะปลาแดกนัวนัวค่ะปลาแดกตอนค่ะพี่น้องค่ะ ปลาแดกนุ่งๆค่ะ เอาตอนใส่น้ำเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มักไผ่มักมันค่ะเนาะ ปูก็มีด้วยค่ะปูไว้ใส่ที่หลังค่ะ นัวพี่น้องมานี่ เอาปูใส่ค่ะพี่น้องสุดท้าย ปูนาดองน้ำปลาค่ะ ค่ะ เนาะค่ะ พี่น้อง แล้วค่ะพี่น้อง อืมพี่น้อง ค่ะ เทใส่ถาดจ้ะพี่น้องจ้า ตำถั่วจ้ะพี่น้องจ๋า